รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง
MCOT Family ครับ หมายเลข สิบสี่ หรือระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข ยี่สิบสี่ ครับ
แน่นอนครับพบกับผมบกโป้โชว์เคสครับ
กับผมก๊อฟไอทีแมนนะครับ ที่จะนำข้อมูลข่าวสารไอทีนะครับ มาเปิดประเด็นวันนี้ครับ
อือหือ
เปิดประเด็นเลย
เปิดประเด็นเลย
ว่ามีข่าวสารไอทีอะไรบ้าง
ของพี่ต้องบอกว่าแจ๋วมากเลย
แล้วครับของ
สำหรับผู้ใช้ Windows
ของผมนะวันนี้นะท่านผู้ชมห้ามพลาดเลย
ครับ
มีอุปกรณ์เรียกว่า gadget
แจ๋วไหม
เล็ก
เล็กเหรอ
แต่ฉายได้ใหญ่ขึ้น
โอ้โหน่าสนใจแล้วนะครับ
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ
นะครับ
ไปพบกับช่วงแรกของรายการเราดีกว่าครับ กับช่วง Box News
Box New
ครับ กับช่วง Box News ครับ การอัปเดตข่าวสารไอทีประจำวันครับ
ครับผม
บกครับ วันนี้มีอะไรมาอัปเดต
เมื่อครู่พี่บอกว่าเป็นเกี่ยวเรื่องของ Windows นะครับเห็นก็บอกกันว่านะครับมีคนเข้าใจผิดนะครับว่าการใช้
อ่า
Windows ที่เป็นของเถื่อนแล้วไปอัปเกรดเป็น Windows สิบ เนี่ยไม่จริงนะครับไม่สามารถทำได้
อ้าว ผมเห็นหลายเว็บเขาลงนะเขาบอกว่ามีการออกข่าวมาว่าประเทศจีนเนี่ย
อือหือ ครับ ครับ
อาจจะมีการให้อัปเกรดกับ Windows ที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์
อือหือ ไม่ใช่เลยครับต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกว่า
อืม
Windows สิบ เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดให้กับ Windows ที่ผู้ใช้ Windows เจ็ด หรือ Windows แปด แปดจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของแท้สามารถอัปเกรดได้ฟรี
ของแท้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า
นะครับผม
Windows ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วจะไปอัพ
อัปเกรดเป็น Windows สิบ เท่านั้นไม่พอยังสามารถอัปเดตพวก
อ่ะ
patch ต่างๆที่เกี่ยวกับพวก Security นวัตกรรมใหม่ๆที่ Windows แนะนำออกมาเยอะไปหมดเลย
อืมอ้าวแต่บกครับ
นะครับ ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยไปซื้อคอมพิวเตอร์มาแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
ฮะ
Windows แท้ Windows เทียมแล้วเกิดไปอัพแล้วจะมีผลอะไรไปครับ
มีครับถ้าเกิดว่าใครไปอัพ Windows สิบ แล้วไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะใช้ของไม่แท้อยู่
อือฮึ
นะครับพอใช้งานไปก็จะมีลายน้ำขึ้นที่หน้าเดสก์ท็อปแบบโชว์กันไปเลยให้เห็นเลยว่าไม่ใช่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าเคยเคยเห็นอยู่เหมือนกันที่จะแบบแจ้งเตือนว่า
นะครับผม อ่ามี genuine บ้างมีอะไรบ้างสมัยก่อนมันขึ้นกันเยอะนะครับอันนี้คือของไม่แท้นะครับผม
อ่า อ่า ใช่ครับ งั้นแสดงว่าท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดไปอัปเกรดขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
และขึ้นเป็นลายน้ำ
แน่นอน
แสดงว่าท่านนั้นกำลังใช้ Windows ที่ยังไม่ถูกต้อง
Windows เถื่อนอยู่และอาจจะถูกจับได้ด้วย
อ่าหรือ อ่า
นะครับ
ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ซื้อของที่ถูกต้องลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับเป็นข่าวดีๆนะครับจากทาง
ครับผม อือใช่เลย
Windows ที่บอกว่าอัปเกรดฟรีแต่ต้องฟรีเฉพาะ
ครับ ของแท้เท่านั้น
แท้เท่านั้นอ่านะครับมาดูของผมมากดีกว่าเป็น gadget ครับบก gadget อยู่แล้วผมไม่
อือหือ gadget อีกแล้ว นี่มันเจ้าพ่อ gadget เลยใช่ไหมครับอ่าฮะ
gadget อยู่แล้วผมต้องอัปเดต gadget เพราะว่าบางที gadget แต่ละตัวเนี่ยมันมีไอเดียต่างๆที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้
ชอบมาก
นะครับซึ่ง gadget ตัวนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจ
น่าสนใจเหรอ
เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยครับ
โอ้โห
มันคือกาต้มน้ำร้อน
อุ้ยแปลจริงเหรอมันมีข้อดีข้อพิเศษอะไรไงอ่ะ
อ่ามันชื่อว่า MIITO นะครับการต้มน้ำร้อนอัจฉริยะโดยหลักการทำงานของ MIITO นะครับก็คือการเหนี่ยวนำความร้อนนะครับผ่านแม่เหล็กนะครับซึ่งการทำงานง่ายมากครับบก
อืมครับ
ก็แค่วางแผ่นแม่เหล็กนะครับบนแก้วหรือภาชนะแล้วก็วางบน
อืม
MIITO
อืม
จากนั้นตัวนี้จะอุ่นและทำความร้อนหรือต้มลงไปได้เลย
ได้เลย
นะครับซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าแก้วหรือภาชนะต่างๆจะมีผลเอฟเฟกต์อะไรกับตัวนี้
เยี่ยมมันคล้ายกับเตาไฟฟ้าเลยเนี่ย
ใช่ครับมันใช้งานง่ายมาก
โอ้โห ครับ
แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาประหยัดพลังงานด้วย
ต้องหามาใช้แล้วอย่างนี้นะครับ
อืมผมบอกเลยว่าน่าสนใจน่าสนใจ
ช่วยรักโลกด้วย
ใช่ครับครับฝากท่านผู้ชมนะครับลองไปดูจริงๆตัวนี้ก็อยู่ในระดมทุนอยู่ที่
ครับ ครับผม
Kickstarter อยู่
ครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันแต่ว่าข้อมูลดีๆยังไม่หมดใช่ไหมครับก๊อฟ
นะครับ ครับผม ใช่ครับต้องไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกับช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ เอ๊ะตอนเด็กๆ เนี่ยคุณผู้ชมเคยอยากจะทดลองสวมบทบาทเป็นโจรสลัดกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเคย ไข่มุกรับรองเลยนะคะว่าจะต้องถูกอกถูกใจกับแอปพลิเคชันที่ไข่มุกนำมาเสนอในวันนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไข่มุกจะมาแนะนำเกม ที่จะพาคุณผู้ชมไปสวมบทบาทสวมวิญญาณ เป็นโจรสลัดที่ทั้งสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Plunder Pirates ค่ะ Plunder Pirates เป็นแอปพลิเคชันเกม แนวสร้างฐานทัพและกองกำลังโจรสลัด ซึ่งเราจะต้องสวมบทบาทเป็นเจ้าของเกาะโจรสลัดที่ต้องคอยสร้างและป้องกันเกาะจากกลุ่มโจรสลัดที่จะมาโจมตี และก็สร้างกองโจรสลัดเพื่อออกไปผจญภัยบุกตะลุยกับเกาะต่างๆ นอกจากนั้นเรายังสามารถเข้าร่วมกับโจรสลัดกลุ่มอื่นๆ เพื่อรบกับเหล่าเพื่อนๆของเราได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างเลยคะสำหรับแอปพลิเคชัน Plunder Pirates ที่ไข่มุกนำมาฝากในวันนี้ ขอบอกเลยว่าไม่ได้แต่ความสนุกอย่างเดียวนะคะ ยังสร้างไหวพริบ แล้วก็การวางแผนให้คุณผู้ชมได้ด้วย และตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วนะคะที่ App Store และ Google Play ค่ะอะอะฟรีแต่เกมแต่ไอเทมไม่ฟรีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมจะซื้อไอเทมเพิ่มเติมเนี่ยก็พิจารณากันให้ดีแล้วกันค่ะ พักกันสักครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ